กรอบ มันจะเป็นรูอะไรขนาดนี้นะ กินไปร้องไห้ไปครับมื้อนี้ สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง NINEBENZ channel นะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับมากินนี่เลยครับตำกุ้งสดนะครับใส่เม็ดกระถินแบบจุกๆเลยนะครับวันนี้นะเข้ากลับมาสู่โหมดส้มตำเหมือนเดิมนะครับและผักเราก็มีเหมือนเดิมนะมีนี่ครับ baby แครอทนะแล้วก็มีวันนี้ได้ผักคอกมานะครับผักคอกใช่ไหมผักคอกนะแล้วก็มีผัก เหมือนเป็นผักกาดนะผักกาดดอกหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีนี่ซ่อนอยู่นี่ครับ นี่ที่อยากกินครับต้นอ่อนผักบุ้งนะครับนี่ครับซ่อนอยู่ข้างล่างซ่อนอยู่ข้างล่าง มาเดี๋ยวเรามาจัดหนักกันเลยครับเดี๋ยวโรยนี่ครับเหมือนเดิมแคบหมูนะครับ มันเป็นถุงซิปล็อกนะครับทุกคนนี่ครับเป็นถุงซิปล็อกนะพอจะกินนะครับก็ ออกมาเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรมันจะกรอบเหมือนเดิมนะ นี่ครับโรยมันเข้าไปข้างบน นี่โอเค สายซดนะสายซดนะครับก็ต้องแบบ นะลองครับลอง นี่ครับกุ้งนะนี้ได้กุ้งมาตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับกำลังดีกำลังกินนะครับ จัดเลย หนึบมากกุ้ง ล้างเกลือนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำโซดานะ จัดกุ้งหน่อยจัดกุ้งหน่อยนะกุ้งคู่เลยครับนี่กุ้งคู่ครับเพื่อนๆจัดไป หนึบมาก ผักสลัดคอครับกรอบมาก สดหน่อย เข้มข้นมาก ผักครับ ดูผัก เหมือนมันโดนแมงกินอ่ะ <laughs> แต่ปลอดภัยนะ เพราะว่าแมงกินได้นะครับ เราก็กินได้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีสารพิษนะครับ ปลอดสารพิษ นี่ครับ เดี๋ยวจัดกุ้ง ครับ ห่อใส่กุ้งลงไปครับหนึ่งตัว สองตัวไป จัดไป นี่ครับ ราดด้วย น้ำปลาร้านะ มีเม็ดกระถินหน่อยนะครับ ลงไปเลย โอ้โห เต็มคำครับเพื่อนๆ จัดไป มื้อก่อนนอนนะครับ <laughs> จัดหนัก ผักแน่นๆ น้ำตาไหลเลยแซ่บจัด เดี๋ยวนี้ยิ่งตำ ยิ่งอร่อยนะ ฝีมือเริ่มเข้าที่ครับ <laughs> กรอบ กุ้งครับ ราดน้ำปลาร้าหน่อย ไป นี่ครับมาเป็นพวงเลย หิวข้าวแล้ววันนี้ เพิ่งขายหอยเสร็จฮะ แล้วกลับมาตำกิน อร่อย รู้สึกวันนี้จะตำเผ็ดพอสมควรเลยนะ กุ้งครับ ตามด้วยเบบี้แครอท หวานกรอบ สดครับ รูใบ มันจะเป็นรูอะไรขนาดนี้นะ จัดเมี่ยงต่อครับ ไปครับสองตัว เต็มคำ ขวางหน้าบ้านครับ เม็ดกระถินครับ เมื่อกี้ไปเดินตลาดหาซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ เม็ดมันอ่ะ ต้องซื้อมาแกะเอง <laughs> ขี้เกียจ สดแคบหมูครับกับน้ำปลาร้าหน่อยครับ แคบหมูครับลงไป กรอบ นี่ครับสดแต่น้ำปลาร้า ฟินอีกแล้ว กินไปร้องไห้ไปครับมื้อนี้ กุ้งคู่อีกแล้วครับ หมูมีกุ้งซ่อนอยู่ พอดีครับมื้อนี้ เต็ม สมใจอยากมาก ตามด้วยแคบหมู ตาไหลอะ มาครับคำสุดท้าย ฝักน้ำขึ้นมา ตำกุ้งสดแคบหมูอีกแล้ว ก็หมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆกับตำกุ้งสดแคบหมูนะ คือมื้อนี้สะใจมากคือหิวข้าวมาคือทำแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บกินเลยนะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ NINEBENZ channel นะ แล้ว EP หน้านะครับผมจะมากินอะไรหรือจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะไปแล้วครับสำหรับวันนี้เจอกันที่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย